ต้นกวักใบโพธิ์เป็นว่านที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ครั้งโบราณนะคะ มีความเชื่อว่าจะช่วยให้บ้านร่มเย็นเป็นสิริมงคล ว่านกวักใบโพธิ์มีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะ นางกวักใบโพธิ์ว่านกวักศรีมหาโพธิ์ว่านทรหด ว่านเศรษฐีใบโพธิ์คือต้นเดียวกันนี่แหละค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพามาชมกวักใบโพธิ์นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ต้นนางกวัก ต้นไม้มงคลที่โบราณเชื่อว่าจะช่วยนำเงินทองมาให้เจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัยให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะแค่ชื่อเขาบอกอยู่แล้ว ช่วยกวักเงิน กวักทอง กวักโชคลาภให้มาเข้าบ้าน ส่วนใหญ่ก็นิยมปลูกต้นนางกวักกันนะคะ ร้านค้าก็มักจะนิยมปลูกไว้บริเวณหน้าร้านเพื่อความเป็นสิริมงคล บางตำราบอกว่าชาวจีนมีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกต้นนางกวักไว้ จะทำให้มีอายุยืนยาว มีความเชื่อกันอีกว่า ใครกินหัวและใบของต้นนางกวักเข้าไป จะทำให้คงกระพันชาตรีและมีเมตตามหานิยม แต่คนที่จะกินหัวและใบว่านต้องศึกษาให้ละเอียดอีกทีนะคะ เพราะทุกส่วนของต้นกวักใบโพธิ์มีสารแคลเซียมออกซาเลตที่ทำให้คันค่ะ ต้องศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ แทนที่จะมีอายุยืนยาว กลับจะต้องวิ่งเข้าออกโรงพยาบาลแทนนะ ต้นนางกวักเป็นไม้ล้มลุกมีหัวอยู่ใต้ดิน มีก้านตั้งตรงโผล่ขึ้นมาเป็นก้านใบ ลักษณะอวบน้ำ ต้นนางกวักแตกหน่อจะโตเป็นต้นใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนใบมีลักษณะคล้ายใบโพธิ์ ปลายใบเรียวแหลม โคนใบรูปหัวใจ ผิวใบด้านบนเป็นมัน สีเขียวเข้ม มีร่องตื้นตามแนวเส้นใบชัดเจนค่ะ มีดอกออกเป็นช่อตามกาบใบ แต่ที่บ้านย่าย่ายังไม่มีดอกนะคะ นี้เป็นใบของว่านเสน่ห์จันทร์ เอามาเทียบกันกับว่านนางกวักนะคะ ใบจะคล้ายๆกัน มองคล้ายๆ เนี่ยค่ะ ด้านขวามือคือนางกวักนะคะ ซ้ายมือคือเสน่ห์จันทร์ค่ะ มองใบผ่านๆ ก็จะคล้ายกันค่ะ นี้คือใบพลูที่คนสมัยก่อนนิยมนำมาทานกับหมากนะคะ นำมากินกับหมาก ก็จะคล้ายว่านนางกวัก แต่ใบพลูส่วนล่างนะคะ ไม่เป็นรูปหัวใจ ส่วนปลายก็จะคล้ายกันค่ะ แต่ใบพลูบอบบางกว่าว่านนางกวักใบจะแข็งกว่าค่ะ ว่านนางกวักปลูกได้ง่ายกับทุกสภาพดินนะคะ ชอบที่ชื้นแฉะ ชอบที่ร่มรำไร หากที่เราปลูก มีสภาพชื้นแฉะ แล้วอยู่ใต้ร่มไม้อื่น ก็จะเจริญเติบโตได้เร็ว แตกหน่อใหม่ออกมามากมาย ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ แยกต้นใหม่ไปปลูก เป็นการขยายพันธุ์ที่ไม่ยุ่งยาก แยกต้นใหม่ ว่านนางกวักมีหัวเป็นเง่าอยู่ใต้ดิน คล้ายหัวเผือก เมื่อต้นแก่จะมีลำต้นโผล่สูงขึ้นมาเหนือพื้นดิน และแตกหน่อรอบๆด้าน ว่านนางกวักเมื่อนำมาปลูกจะเจริญเติบโตได้ง่าย ตายช้า จึงเป็นที่มาของคำว่าว่านทรหด บางครั้งก็จะเห็นว่านนางกวักขึ้นอยู่บริเวณกองขยะ แต่มีความเจริญเติบโต มีใบที่สวย ว่านนางกวักปลูกง่ายนะคะ ปลูกในดินทุกชนิดค่ะ ปลูกกลางแดด เมื่อโดนแดดจัดมากๆ ใบจะเล็กลง เล็กลงเหลือใบนิดเดียวนะคะ หากปลูกในที่ร่มรำไร แดดส่องผ่านมาบ้างประมาณ 60% ลงมานะคะ ใบก็จะเติบโตสวยงาม และจะแตกหน่อได้ตลอดเวลาแบบนี้ค่ะ ย่าย่านำมาปลูกไว้ที่บ้านเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ตอนนี้ขยายต้นลงกระถางได้หลายกระถางแล้วค่ะ บริเวณบ้านเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว หรือไม้ใบชนิดต่างๆ เมื่อลมพัดผ่านมาเราก็จะรู้สึกสดชื่นนะคะ ว่านนางกวักกอนี้อยู่ใต้ต้นพุดตูมนะคะ ด้านบนก็จะเป็นต้นไม้ต้นพุดตูมค่ะ และมีไม้กระถางอย่างอื่นแขวนเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ว่านนางกวักจึงอยู่แบบเย็นสบาย ไม่โดนอากาศร้อนมากมายนักนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย